พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต พระโมคคัลลานะ พระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องว่าเป็นเลิศในทางมีฤทธิ์มาก พระสารีบุตร พระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องว่าเป็นเลิศในทางมีปัญญามาก พระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ดังที่เมื่อสร้างพระพุทธปฏิมา ก็มักจะสร้างรูปพระอัครสาวกทั้งคู่ ให้ยืนหรือให้นั่งอยู่สองข้างด้วย และก็สร้างเหมือนเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ที่จะสังเกตได้ว่าท่านองค์ไหนเป็นพระสารีบุตร ท่านองค์ไหนเป็นพระโมคคัลลานะ ก็ให้สังเกตว่าเบื้องขวาขององค์พระพุทธปฏิมาเป็นพระสารีบุตรเถระ เบื้องซ้ายของพระพุทธปฏิมาเป็นพระโมคคัลลานะเถระ เมื่อเราหันหน้าก็กลับบ้าน คือด้านซ้ายของเราเป็นพระสารีบุตร ด้านขวาของเราเป็นพระโมคคัลลานะ และได้ถือเป็นธรรมเนียมในการจัดลำดับโดยปกติดังนี้ เช่น นาคที่มีอายุมากกว่าก็อยู่ทางด้านขวาของพระอุปัชฌาย์ นาคที่มีอายุน้อยกว่าก็อยู่ทางด้านซ้ายของพระอุปัชฌาย์ ตัวนาคเองเมื่อหันหน้าเข้าไปก็รู้สึกว่าสับกันคนละข้าง แต่ว่าถือเอาขวาและซ้ายของสิ่งที่เป็นประธานนั้นไว้เป็นหลัก จะอธิบายธรรมะที่เกี่ยวข้องในเรื่องของพระอัครสาวกทั้งสอง และจะชักภาษิตของท่านบางเรื่องมากล่าวก่อน ภาษิตของท่านพระอัสสชิที่ได้กล่าวแก่พระสารีบุตรเมื่อเป็นปริพาชกนั้น นับถือกันว่าเป็นคาถาที่แสดงหัวใจอริยสัจและปรากฏอยู่ในศิลาจารึกสมัยพระเจ้าอโศกเป็นอันมาก ฉะนั้นก็ควรทำความเข้าใจเนื้อความบ้าง คาถาบทนี้ขึ้นต้นว่าเยธัมมาที่มีคำแปลว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตตรัสเหตุของธรรมเหล่านั้นและความดับของธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีวาทะอย่างนี้ที่จริงฟังดูก็น่าจะไม่รู้สึกสะกิดใจเท่าไหร่ ตามเนื้อความที่กล่าวมานี้ถ้าได้ฟังอริยสัจมาบ้างก็พอจะจับเขาได้แต่ถ้าไม่เคยฟังอริยสัจมาก็ยากที่จะกำหนดให้เข้าใจ คราวนี้จะอธิบายในฐานะที่เคยฟังอริยสัจมาก่อน คือว่าเมื่อเคยฟังอริยสัจมาแล้วรู้ว่าอริยสัจนั้นมีสี่ได้แก่ทุกข์ซึ่งเป็นผลสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งเหตุทั้งสองนี้เป็นผลและเหตุในด้านทุกข์ นิโรธความดับทุกข์ซึ่งเป็นผล มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ซึ่งเป็นเหตุ นี่เป็นผลและเป็นเหตุในด้านความดับทุกข์เมื่อได้เคยฟังอริยสัจมาและทราบหัวข้ออย่างนี้ก็พอจับเข้าของคาถาท่านได้
สวัสดีครับได้เวลาของรายการแผ่นดินธรรมนะครับรายการสนทนาธรรมที่ทำให้ทุกท่านเข้าใจหลักธรรมเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดเทพธิดารามวรวิหารเช่นเดิมครับผมมาสนทนาธรรมกับพระวิสุทธิวราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพธิดารามวรวิหารครับกราบนมัสการครับ
สาธุเจริญพร
ท่านเจ้าคุณครับเรายังอยู่ในหัวข้อของมงคล38นะครับ
สาธุ
วันนี้เป็นมงคลที่32แล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของประพฤติพรหมจรรย์ครับ
อ่า อืมอืม
ในความหมายแรกก่อนเลยหลังจากที่ผมอ่านแล้วเนี่ย
อ่าอ่า อืม
คำว่าพรหมจรรย์นี่ใน เชิงพุทธศาสนาเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับ
มันมีสองนัยยะ
ครับ
นัยยะที่หนึ่งก็คือ ไม่แต่งงานไม่มีครอบครัว
ครับ
เรียกว่าเป็นเหมือนเป็นหญิงพรหมจรรย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นคือ
ครับ
ไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยเมถุนธรรม ไม่เสพเมถุนอันนี้เป็นพรหมจรรย์อย่างหนึ่ง
ครับ
พรหมจรรย์อย่างที่สองก็คือ การรักษาศีลให้บริสุทธิ์
ครับ
มีจิตใจที่บริสุทธิ์นั่นก็เป็นพรหมจรรย์อย่างหนึ่งมีสองแบบ
อ๋อเพราะฉะนั้น
คือจิตใจอยู่ใน ทำนองคลองธรรมไม่ประพฤติล่วงผิดศีลห้าศีลแปดศีล10แล้วก็แต่ที่อยู่ในคุณงามความดีใจบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นก็เป็นพรหมจรรย์อย่างหนึ่ง
ครับแสดงว่าดีกรีของการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยก็จะมีอยู่
อืม อืม สอง step
สองเรื่อง
อ่า
นะครับแล้วก็มี3 step ก็คือชั้นต้นเนี่ยก็คือศีลห้า
อืม อืม ใช่
ครับการดูแลรักษาศีลห้า
อืม ใช่อืม
บางคนก็ง่ายบางคนก็ยากนะครับ
อืม มันก็อย่างที่เขาบอกว่าความดีคนดีทำง่าย <laughs> ความชั่วคนดีทำยากคนชั่วทำง่ายเอ๊ะงงไหม
ครับ ครับ
<laughs> ประมาณนั้น
แต่ก็ถือเป็นกฎหมายพื้นฐานที่ทำให้เรารู้สึก
มันเป็นกฎพื้นฐานใช่
อยู่รอดปลอดภัยนะครับถือศีลห้าเนี่ย
ใช่ อืม
ไม่ต้องมีอะไรที่จะ ระแวดระวังเลยเพราะมันทำให้ชีวิตเราปลอดภัยจริง
ความจริงถ้าเราทุกคนในสังคมมีศีลห้าเนี่ยไม่ต้องมีกฎจราจรก็ได้
ๆครับ
ไม่ต้องมีกฎหมายด้วยไม่ต้องมีผู้พิพากษาไม่ต้องมีศาลฎีกาทางนั้นเพราะศีลห้าครอบคลุมหมดเลยถ้าเราทุกคนรักษาศีลห้าได้บริสุทธิ์จริงๆเนี่ยโอ้โหโลกนี้จะเป็นโลกที่แบบนะ
ไม่ต้องมีคุก <laughs> ครับ ครับ ครับ
คุกตารางก็ไม่ต้องมีไม่มีคนติดคุกติดตารางเพราะศีลห้ากำกับไปหมดแล้วถ้าเราเชื่อศีลห้านะปฏิบัติได้จริง
ครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ทำให้เราประพฤติพรหมจรรย์ในศีลห้าได้เนี่ยฮะ
ต้องย้อนกลับไปมงคลที่แล้ว
ครับ
ต้องมีความเพียรต้องมีตปะต้องมีความอดทน
ครับ
ทุกอย่างต้องใช้ความอดทนจะรักษาศีลให้รอดก็ต้องอดทนไหม เนี่ยไปเดินไปเนี่ยไปเจอกระเป๋าเขาร่วงเนี่ย ต้องอดทนไหม
ก็ต้อง
เฮ้ยไม่ใช่ของเราไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาคืนเจ้าของเขาความคิดอย่างเนี้ยต้องใช้ความอดทนอดกลั้นไหม
ครับ
เฮ้ยเงินใครหล่นมาเนี่ยอุ้ยดูซิมีเยอะเปล่าโอ้โหดีใจจังเลยได้ของฟรีเนี่ยถ้าคิดอย่างเงี้ยจบเลย
แสดงว่า ครับ
เห็นไหม
ซึ่งในชีวิตประจำวันเรามีโจทย์ท้าทายในเยอะตลอดเวลานะครับ
ใช่ ทดสอบเราตลอดเวลาใช่
ครับเพราะนั้นก็คือเรื่องของ ขันติในเรื่องของการที่จะบำเพ็ญเพียร
รักษาศีล อืม อืมอืม
เห็นสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องถามตัวเองว่า
อืม อืม
ทำดีไม่ทำดี
ใช่
รู้จักแยกดีชั่วได้
ใช่ เขาเรียกว่าการตอบกลับกับสิ่งที่มากระทบ
นะครับ ครับ
เหมือนตาเราเห็นรูปเนี้ยหูเราได้ยินเสียงอย่างเงี้ยจมูกได้ดมกลิ่นอย่างเงี้ยเราจะปฏิบัติต่อสิ่งที่มากระทบอย่างไรมีสติที่จะเอาตัวรอดให้อยู่ในทำนองคลองธรรมอย่างไรนี่ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ ครับ
นะเป็นพรหมจรรย์อย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง
อันนี้เป็นพรหมจรรย์ชั้นต้น
ชั้นต้นง่ายๆชั้นกลางก็คือ
พอมาถึงชั้นกลางครับ โอ้
รักษาศีลนะ
ศีลแปดมันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเยอะขึ้นมาเยอะครับ
ศีล ใช่ศีลแปดศีลสูงขึ้นมาใช่ มันจะละเอียดอ่อนมากขึ้น
ครับผม
มันเหมือนกับยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับ บวชชีพราหมณ์ใช่ไหม
ครับ
มีผู้หญิงหลายๆคนญาติโยมที่ชอบบวชชีพราหมณ์ใช่ไหม3 วัน 5 วัน 7 วันไปอยู่วัดอยู่วาแต่ แม่ชี นะแม่ชี ก็เหมือนบวชชีพราหมณ์ไหม
ครับ
แต่บริสุทธิ์มากกว่าเพราะว่าปลงผมปลงคิ้วแล้วทิ้งบ้านทิ้งเรือนมาอยู่วัดแล้วใช่ไหมมันเป็นการอัพขึ้นเป็นขั้นๆในทางศาสนาเราเนี่ยวิธีการให้เราพัฒนาตัวเองให้บริสุทธิ์
ครับ
ให้ผ่องใสมากขึ้นบริสุทธิ์มากขึ้นใจละเอียดอ่อนมากขึ้นนั้นศีลในทางพระพุทธศาสนาหรือการปฏิบัติก็มี step เอาไว้มากมายให้เราเลือก
ครับ
ต้องการอยู่ระดับไหนล่ะก็พัฒนาไปสิ
5 8 10 นะครับก็
8 10 ก็มี ศีล10ก็เป็นสามเณร
ครับ
นะ
หลายคนเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้นะเอาศีลห้าเป็นพื้นฐานก่อน
อืมอืม
แต่บางวันเนี่ย
อืม
อาจจะ มีความเข้มข้นขึ้น
อืมอืม
อาจจะวันนี้จะรักษาศีลแปดอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็เลยทำให้ใน การควบคุมตัวเองเนี่ยก็จะสามารถ
อืม
มี เป้าหมายมีกฎมีการปักหมุดไว้ได้นะครับซึ่งถ้าทำได้
อืม อืมอืม
สิ่งหนึ่งก็คือใจเราก็จะรู้สึกจะลงขึ้นแล้วก็อยากที่จะทำแบบนี้ในครั้งต่อๆไปได้
ใช่ เขาเรียกว่ามีกำลังใจ
ครับ
เมื่อเราทำได้ขั้นหนึ่งนะก็จะมีพลังฮึกเหิมมันก็จะข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
เหมือนเราเรียนจบปริญญาตรีได้แล้วก็อยากจะต่อปริญญาโทเราก็อยากต่อปริญญาเอกใช่ไหมอาจจะต่อโน่นต่อนี้คือความใฝ่ดีหรือว่าการพัฒนาตัวเองทางด้านประพฤติปฏิบัติธรรมก็เป็นเรื่องที่แบบนะเรามี
ครับ
step ไว้ให้
เราต้องมีจุดมุ่งหมายยังไงไหมครับในการที่เราจะ เลือกหรือว่าอยากจะปฏิบัติ มงคลข้อนี้ครับ
ความพ้นทุกข์ ต้องมุ่งพ้นทุกข์นะถ้าไปมุ่งประโยชน์อย่างอื่นผลอย่างอื่นเนี่ย ยาก
ครับ
นะคือพระพุทธเจ้าวางหลักเอานี้ไว้เนี่ย พระพุทธพรหมจรรย์เนี่ยเพื่อความพ้นทุกข์พ้นจากวัฏสงสาร
ครับ
โดยเฉพาะพรหมจรรย์แบบไม่ยุ่งเกี่ยวกับเมถุนธรรมไม่เสพกามเนี่ยอันนี้คือชั้นพรหมเลยนะ
ครับ ชั้นสูงมาก
ชั้นสูงนะระดับจิตเป็นพรหมเลยนะนั้นท่านใดที่ดูรายการอยู่เนี่ยแล้วไม่แต่งงานอยู่เป็นโสดนะอายุ
ครับ
50-60 นี่คือคุณกำลังประพฤติเพียงดังพรหมนะพรหมจรรย์เลยนะเนี่ยใช่อันเนี้ยโอ้โหนี่จะประพฤติยังพรหมนะถ้าตายไปเนี่ยพวกที่เสพกามเนี่ยต่ำกว่าฉันเยอะแต่ฉันขึ้นสูงกว่านั้นนี่คือเรื่องจริงใช่
ใครมาว่าเราไม่ได้เลยนะครับอันนี้ อันนี้คือ อานิสงส์ที่ได้
เพราะเราไม่ข้องเกี่ยวด้วยกามคุณจิตมันสูงกว่านะ
ครับ
จิตมันสูงกว่าพอตายไปเนี่ยจิตบริสุทธิ์มากกว่า
ครับ
พอยุ่งเกี่ยวกับคุณปุ๊บมีลูกมีหลานมีเหลนมีสมบัติเข้ามาเกี่ยวข้องมีความโลภความโกรธความหลงก็มาผูกพันอีกมากมายทรัพย์สมบัติแต่พอไม่เสพกามเนี่ยมันตัดไปได้เยอะเลย
ตัดไปได้เยอะ
ไม่ต้องมีลูกไม่ต้องมีหลานไม่ต้องมีอะไรมาผูกพันพันธนาการจิตปลอดโปร่งกว่าเยอะจะไปไหนก็ไม่ต้องกังวลเพราะนั้นคนที่ประพฤติพรหมจรรย์ได้อยู่คนเดียวได้ไม่เสพกามละเว้นจากเมถุนธรรมได้นี่คือจิตของ
ครับ ครับ
พร
ครับอันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับถ้าชาตินี้
หมจรรย์นี่แหละ <laughs> ใช่
ยังอยู่เป็นโสด
ใช่ก็พระนี่ไงพระนี่คือก็พรหมจรรย์นะ
ครับ
เป็นพรหมจรรย์ก็คือไม่ต้องเสพกามไม่ต้องมีลูกมีเมียมาอยู่วัดอยู่วานี่ก็เป็นประพฤติพรหมจรรย์อย่างหนึ่ง
ครับ แต่ท่านที่มีครอบครัวก็อยู่ใน
อยู่ในกรอบของศีลธรรมเป็นพรหมจรรย์ทางด้านจิตใจความบริสุทธิ์
ครับก็อยู่ในคู่ของตัวเองที่ตัวเองเลือกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็ได้อานิสงส์เหมือนกัน
เหมือนกันนะ
อาจจะน้อยกว่าแต่ก็
ก็เป็นทางเลือกที่เรียกว่าเหมาะสมกว่า
ครับ
เหมาะสมในสถานะของตัวเองในที่ยังมีที่ตัวเองเป็นอย่างนั้นใช่
ครับ พระพุทธองค์ท่านบัญญัติเรื่องนี้ไว้แสดงว่าต้องมี อุปมาโทษของกามใช่ไหมครับ
ใช่ เรื่องพรหมจรรย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
ใช่ไหมเพราะเราทันทีที่เราเสพกามทันทีเรามีครอบครัวก็ต้องมีลูกมีหลานพอมีลูกมีหลานมีคนรอบตัว ความปฏิสัมพันธกรรมมันจะประกอบเป็นกงกรรมกงเกวียนวงเวียน
เป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้น
เกี่ยววัฏจักรเกี่ยวเนื่องกันไปมันต้องตัดตรงนี้ต้องตัดวัฏจักร
ครับ พอตัดเรื่องนี้ไป
ปุ๊บมันจะขาดวงจรไป
ก็จะเป็นเรื่องของลดการเกิดที่จะ
ใช่
เริ่มต้นใหม่ขึ้นมา
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น พระที่มาบวชจึงต้อง ไม่เสพกาม
ครับ
<laughs> จึงต้องตัดกามคุณห้าออกมามาอยู่วัดอยู่วาประพฤติปฏิบัติธรรมจิตใจปลอดโปร่งนั้นมันเป็นเรื่องของ ความหลุดพ้นในอนาคต
ครับ
จุดมุ่งหมาย
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งแต่ถ้าจะไม่ใช่ทำเฉพาะในเรื่องของการกระทำมันต้องอยู่ในเรื่องของจิตใจด้วยไหมครับ
แน่นอนแน่นอนเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากที่จิตใจก่อนถ้าใจเราไม่ปรารถนาใจเราไม่ต้องการใจเราไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องนี้มันสำเร็จยาก
ครับ
เพราะว่าใจมันเป็นหัวหน้าใช่ไหมมโนปุพังกมาการที่เราจะต้องการหลุดพ้นมีจิตใจอยากหลุดพ้น
ครับ
เบื่อแล้ววัฏฏะทุกข์วัฏสงสารเวียนว่ายแต่เกิดเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโลภเดี๋ยวหลงเดี๋ยวร้องไห้ฉันเบื่อแล้วฉันอยากหลุดพ้นฉันอยากหลุดพ้นจากวัฏฏะฉันอยากให้จิตบริสุทธิ์อยากไปนิพพานเมื่อจิตมันคิดอย่างเงี้ยมันก็จะกระตุ้นให้เกิดการกระทำเช่นให้รักษาศีลให้ปฏิบัติธรรมให้คิดดีทำดีให้พูดดีให้เสียสละนะไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆเนี่ย
ครับ
มันจิตที่คิดเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการกระทำเมื่อคิดย้ำคิดมันก็เกิดการย้ำทำทำบ่อยๆสำเร็จ
ครับ อืม
เห็นไหม มันอันดับแรกต้องคิดก่อนถ้าไม่คิดก็ไม่ได้
ครับ
คิดจะเป็นคนดี ก็เป็นได้ถ้าไม่คิดก็เป็นไม่ได้หรอกใช่
ไม่ได้เลย เราคิดแล้วก็เริ่มหาทางที่จะเป็นคนดี
ใช่ การคิด เนี่ยมันก่อให้เกิดการเริ่มลงมือทำ
เป็นการเริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ตระหนักคิดแต่สิ่งนี้บางทีมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น
อืม
บางทีเรา คนเรามันจะมีคำว่ารู้งี้ครับอาจารย์
อืม
รู้งี้ทำละรู้งี้ไม่ทำเรื่องนั้นดีกว่า
เออใช่ใช่คิดก็เรียกว่า plan แล้วก็นิ่ง planning <laughs> ไม่ acting ใช่ไหมเออมันต้อง
ครับ
acting ด้วย plan แล้วต้อง acting ด้วย
แล้วเราจะทำยังไงครับถ้าวันนี้เราอาจจะยัง ไม่ค่อยเริ่มจะคิดอะไรไม่ค่อยจะเริ่มวางแผนอะไร
อืมต้องดู ต้องดูตัวอย่างจาก สิ่งที่ปรากฏรอบๆตัวเรา
ครับ
เพื่อนเราตายไปกี่คนแล้ว ญาติผู้ใหญ่เราตายไปกี่คนแล้ว ตายแล้วไม่ได้วางแผนมีปัญหาอะไร
เราดูทุกข์ของเขา
ใช่ไม่มีความพร้อม ใช่เราดูเขาเนี่ยน้อมเข้ามาหาตัวเราไปงานศพนะดูสิเนี่ยร้องไห้กันเนี่ยโอ้ทรัพย์สมบัติก็ไม่ได้แบ่งแล้วเราได้กว่าเราทะเลาะกันแล้วนี่ลูกหลานแย่งสมบัติกันแล้วเอาขึ้นลงขึ้นศาลกันแล้วนู่นนี่นะเฮ้ยแล้วเราอ่ะเราจะทำยังไงใช่ไหมนี่คือทุกข์ทั้งนั้นเลยเนี่ยให้เราเห็นพอเห็นปุ๊บเราก็ได้เกิดการวางแผนเฮ้ยเราจะต้องเริ่มแล้วนะ
ครับ
เราจะ เลี้ยงดูครอบครัวมีความสุขอย่างไรจะปลีกวิเวกอย่างไรใช่ไหมเราจะฝึกตัวเองให้มีตบะมีความเพียรอย่างไรเราจะปล่อยวางอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้นเลย นะ
เป็นการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวที่เราเห็นว่า
ใช่ใช่ใช่
ปัญหาของเขาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของคนอื่นเนี่ย
อืม ใช่
มันต้นตอของปัญหาคืออะไร
ใช่
แล้วอย่าปล่อยให้ปัญหานั้นเกิดขึ้น
ใช่เราน้อมเข้ามาใส่ตัวได้
โอ้จริงๆมัน
โอปนยิโก
แค่เรื่องแค่นี้ก็
ใช่
เป็นการปรับปรุงตัวได้อย่าง
ใช่
ทุกเรื่องเลยนะครับที่จะเกิดขึ้น
ใช่ หรือไม่ก็บางทีอยู่คนเดียว
ครับ
นั่งนั่งนอนนอนคิดสิ อะไรดีอะไรชั่ว อะไรดีอะไรชั่วนะถ้าคิดเป็นนะมันหาทางออกได้นะ
ครับ ครับ วันนี้
แต่ถ้าไม่คิดมันก็ไม่รู้ไปสเปซสปาไปดีบ้างชั่วบ้างมั่วไปแต่ถ้าคิด อะไรดีอะไรชั่ววันนี้ทำอะไรดี
กลางคืนกลับมาหลายคนเลยมีการก่อนนอนอย่าเพิ่งรีบนอน
มาทบทวนตัวเองสิ ใช่ ใช่
ฮะ
ใช่ตั้งคำถามสิใช่ไหม
ให้ ถามตัวเองว่าอะไรบ้างครับ
วันนี้ทำอะไรไปบ้าง อะไรที่เป็นความดีอะไรที่เป็นความชั่วอะไรกึ่งดีกึ่งชั่วเออเออ
ครับ ถ้าจะไม่ทำ
อืม
วันนี้ถ้าเลือกได้จะไม่ทำอะไร
ใช่ใช่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เริ่มที่การคิด
นะครับ ครับ
พอคิดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกระทำ แต่คิดแล้วคิดด้วยปัญญาไตร่ตรองดีแล้วเนี่ยมันก็จะแยกแยะให้เราเลือกทำสิ่งที่ดีที่เหมาะที่สมได้
ครับ
มันจะช่วยเรากรองได้
ครับเมื่อกี้ผมถามไปเกี่ยวกับเรื่องของอุปมาโทษ
อืม อ่า
ของกามแล้วใช่ไหมครับทีนี้
ใช่อ่า
ถ้าเราจะมาอีกด้านหนึ่งคือวิธีปฏิบัติพรหมจรรย์นะครับ
อืมอืม อืมหืมอันนี้ไม่ใช่ของง่ายๆ
ครับ
ใช่ไหมมันต้องมีความอดทน
ครับ
แล้วก็มุ่งความหลุดพ้นมุ่งไปนิพพาน พรหมจรรย์เนี่ย เพื่อความหลุดพ้นเพื่อพระนิพพานไม่ใช่เพื่อสนุกสนานไม่ใช่เพื่ออยู่อย่าง <laughs> คนมีกิเลสในโลกใบนี้พรหมจรรย์นั้นอยู่อย่างสงบอยู่อย่างหลุดพ้นนั้นเราก็ต้องมีความอดทน
ต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่
ต้องเข้าใจ อืม
จะอยู่ รักษาพรหมจรรย์เพื่ออะไร
ใช่ต้องมุ่ง
ถ้าเรารู้ปลายทางว่า
เพื่อความหลุดพ้น
มันเป็นเรื่องของการไม่ทำให้เกิดการเกิดการอะไรเราก็จะรู้แล้วว่า
ใช่ใช่เราไม่ต้องเว้นตายเกิดอีกไม่ต้องมาลำบากอีก
ครับว่าจะทำยังไง
ไม่ต้องมา น้ำท่วมแล้ว <laughs> น้ำท่วมอีกใช่ไหมนั้นเราต้อง มุ่งเบื่อหน่ายคลายกำหนัด
ครับ
นะจิตต้องการหลุดพ้น นี่คือพรหมจรรย์ นะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็ค่อยๆลดละเลิก
ที่เรา ใช่ ความจริงจุดมุ่งหมายในทาง พระพุทธศาสนาก็เพื่อสิ่งนี้
ครับ
นะผู้ที่มาบวชผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ต้องเพื่อสิ่งนี้ ไม่ใช่เพื่อลาภสักการะสรรเสริญนั่นเป็นกามาวจรภูมิต้องเวียนว่ายตายเกิดมันหนีไม่พ้นนะจับพลัดจับผลูอาจจะตกนรกได้
ครับ
เขาเรียกกามาวจรภูมิการที่เรายัง
ครับ
ข้องแวะกับกามเนี่ยกามคุณห้าเนี่ย ถึงจะทำดีทำเลิศบริจาคเงิน500 ล้านพันล้านสร้างโบสถ์สร้างศาลาทำบุญได้ไหมอย่างเก่งก็ไปเกิดในสวรรค์ หมดบุญก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
จับพลัดจับผลูทำชั่วก็ตกนรกได้ ใช่ไหม แต่ถ้าเราตัดกามคุณได้ จิตมันสูงกว่าจิตมันเท่าพรหมมันใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมพรหมนี่เขาก็ไปไกลแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ
อืม
ตายแล้วไปสู่ชั้นพรหม
เออ เออใช่
นี่คือหนึ่งวิธี
ต้ องตัดกามคุณให้ได้ตัดกามคุณให้
ครับแต่สิ่งเร้าในสังคมปัจจุบันก็เยอะนะครับ
อืม
สิ่งยั่วยุเต็มไปหมดทั้งสื่อออนไลน์ทั้ง
ใช่ อืมอืม
พฤติกรรมของคนในสังคม
ที่รอบตัวเรา
ครับ
ใช่วันนั้นก็ไม่ใช่ของง่ายทุกวันนี้ไม่ใช่ของง่ายต้องใช้ความอดทนต้องใช้ เรียกอะไรนะ ความรู้องค์ความรู้ที่เป็นสมาธิ
ครับ
อย่างเรียกว่าอย่างเข้มงวด
ครับ
อะไรที่มากระทบเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันล่อลวงเราสารพัดนะที่ทำให้เราหลุดออกจากวงโคจรได้
ครับ
เราอยากจะเป็นคนดีอยากทำความดีนะแต่ว่าสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยมันแวดล้อมไปด้วยสิ่งที่มันแบบไม่ค่อยดีอ่ะมันจะดึงเราไปทางโน้นดึงไปทางนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเข้มแข็งมีความอดทนและมีความมุ่งมั่น
ครับ
คือเหมือนว่ามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนไม่งั้นมันจะแวะออกข้างลูกข้างทางแล้วจะไปไม่ถึง
หรืออย่างน้อยเราไม่เฉียดไปทางนั้นนะครับเราอยู่เรื่องแบบนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่เข้าไป
เราก็พยายามเรียกว่า ใช้กุศโลบาย
ครับ
อย่าไปเกลือกกลัวอย่าไปเข้าใกล้ หลีกห่างได้ก็ดีเหมือนอสรพิษเหมือนของเหม็นนะอยู่ห่างๆไว้ก่อนดีกว่าถึงแม้ว่าเราแค่เฉียวๆแต่ก็มันก็จะมีผลกระทบ
ครับ ไปดูนิดนึง
เนี่ยนิดนึงก็อย่าได้ไว้ใจ
ซึ่งก็อาจจะเทียบแล้วอาจจะเหมือนเด็กเริ่มสูบบุหรี่นะครับอยากลอง
ใช่ นิดเดียวไม่เป็นไร
ครับ
สุดท้ายก็ถอนตัวไม่ขึ้น
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ต้องรู้จักกั้นตัวออกมาจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายหรือไม่เหมาะสมต่อการประพฤติพรหมจรรย์
ครับเพราะว่าเชื่อว่าอานิสงส์เนี่ยเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณก็ได้เกริ่นไปเล็กน้อยแล้วครับเกี่ยวเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยมีอานิสงส์ สิ่งหนึ่งคือไปถึงชั้นพรหมแหละแต่ก่อนจะไปถึงชั้นพรหมในยุคที่เรายังอยู่ในโลกปัจจุบันและยังเป็นมนุษย์ที่ยังต้องอยู่ยังไม่ถึงเวลาของเราเนี่ยครับมีอานิสงส์อื่นๆอีกไหมครับ
ใช่ คนที่ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยอย่างน้อยไม่เป็นอันตรายต่อใครๆถ้าเราประพฤติพรหมจรรย์เราไม่เสพกามเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับกามคุณห้าเนี่ยมันสุดยอดของความสบายอกสบายใจและคนใกล้ตัวเราเนี่ย
ครับ
ก็จะรับอานิสงส์ด้วย
ครับ
คือความเบากายเบาใจไม่เร่าร้อนนะแต่ถ้าเราไม่ประพฤติพรหมจรรย์ใช่ไหม ยังเสพกามคุณห้าอยู่เนี่ยมันไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะ <laughs> จะทำเร็วทำชั่วอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าใจมัน ไม่ประกอบด้วยกุศลเท่าไหร่เพราะว่ากามคุณก็รู้กันอยู่ใช่ไหม
เราจะไปนั่งกับใครเขาก็ไม่ไว้ใจเรานะครับว่า
ใช่แต่ถ้าเราพรหมจรรย์เราตั้งใจประพฤติรักษาศีลให้บริสุทธิ์เนี่ยหรือว่าพยายามปฏิบัติตัวอยู่ในทำนองคลองธรรมหรือว่าหลีกออกมาจากกามคุณห้าใช่ไหม ก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์แล้วก็บุคลิกภาพเราก็จะดูดีไปไหนก็น่าคบหาสมาคมไม่ต้องระแวงภัยใครก็อยากเป็นเพื่อน
ครับ ครับคนที่ได้น่าจะเป็นตัวเรามากที่สุดแต่คนรอบตัวก็จะเป็น
ใช่เราเนี่ยได้มากกว่าเพื่อน ได้อานิสงส์ด้วย
อานิสงส์ที่จะได้ด้วยครับ
ไม่มีพิษมีภัยกับใคร
ครับช่วงสุดท้ายของรายการครับอยากให้ท่านเจ้าคุณ เกริ่นเกี่ยวกับเรื่องของประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยว่าทำเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ครับ
ใช่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยการหลีกเว้นออกจากกามคุณห้าเนี่ย นะเขาเรียกว่าการแสดงธรรมของพระองค์เนี่ยจะมีเป็นลำดับขั้นตอน
ครับ
นะอนุปุพพิกถา5อย่าง ใช่ไหม ทานศีลเนคขมะ กามาทินกถา ใช่ไหมแล้วก็ การออกบวช เดี๋ยวจะเรียงใหม่อีกทีนะขอแป๊บนึงนะ ทานกถาศีลกถาสัคคกถากามาทีนกถาเนคขมานิสังสกถาเรียกว่าอนุปุพพิกถา5อย่างสุดท้ายคือเนคขมานิสังสกถาการหลีกออกจากกาม
ครับ
เห็นไหม ให้ทานรักษาศีล ไปเกิดในสวรรค์เนี่ยทานกถาศีลกถาทำให้เกิดสัคคกถา ให้ได้ไปเกิดในสวรรค์นะคนที่ให้ทานรักษาศีลดีๆเนี่ยไปเกิดในสวรรค์เยอะมาก
ครับ
แต่ ในสวรรค์ก็ยังเป็นกามาวจรภูมิเทวดายังต้องเสพกาม
ครับ
เทวดาต้องมีนางฟ้าเป็นบริวารยังเสพกามแม้จะเป็นกามเอาไปทิพย์ก็ตามแต่ก็ทำให้เกิดวัฏฏะ เมื่อหมดบุญกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็เวียนว่ายตายเกิดอีกถ้าเผื่อไปทำชั่วก็ตกนรกได้เพราะนั้นพระองค์จึง แสดง กามาทีนวกถาโทษของการเสพกาม เห็นไหม เห็นไหม แม้จะเป็นกามทิพย์ก็อย่าคิดว่ามันดีเลิศอย่าไปยึดติดไปได้มันก็มีโทษเพราะนั้นสุดท้ายทรงแสดงเนคขมานิสังสกถาการออกจากกามก็นี่ไง
ครับ
เห็นไหมถ้าไม่ออกจากกามเนี่ยไม่รอดหรอกต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้นะเห็นไหมสุดท้ายปิดท้ายด้วยกามาเนคขมานิสังสกถาอานิสงส์การออกบวชบวชเนคขมะไง คนบวชเนคขมะต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งลูกทิ้งเมียไปอยู่วัดจริงไหม เนคขมะเนี่ยไปดูเขาขึ้นป้าย ต่างจังหวัดที่เชิญบวชเนคขมะบารมีบวชอยู่ที่บ้านได้ไหมไม่ได้ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียที่วัดไปอยู่ที่วัดเพราะเป็นการหลีกออกจากกามเนคขมะเนี่ยเป็นการฝึกเอาไว้ฝึกพรหมจรรย์เพื่อจะได้ไปนู่น
ครับ
ไปเป็นพรหมไปสูงกว่าสวรรค์ขึ้นไปไม่งั้นมันก็ได้แค่สวรรค์สวรรค์ก็เวียนว่ายตายเกิดพระเทวดาก็ยังต้องเสพกามอยู่เพราะนั้นญาติโยมที่อยากจะหลุดพ้นจากวัฏสงสารต้อง ฝึกบวชเนคขมะเอาไว้ก่อน <laughs> นะนอกนั้นก็หลีกออกจากกามประพฤติพรหมจรรย์คือพยายามไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยกามคุณทั้งห้าถ้าเราทำได้เราก็จะได้ จิตเราได้บริสุทธิ์และขึ้นไปสู่กว่าสวรรค์สาธุเจริญพร
วันนี้ต้องขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดตามรับชมรายการแผ่นดินธรรมนะครับได้ทาง Facebook ของรายการรวมไปถึง YouTube ของ wat praram9 ครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับผมนิรุต ศรีวัฒกุลและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ไม่เย็น ก็เห็น แก่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ